ออกยอดปุ๊บเนี่ยพอเห็นช่อดอกปุ๊บเนี่ยเราจะทิ้งน้ำก่อนช่วงหนึ่ง
อ๋อคือแต่ว่าที่เราคุยกันมายังไม่ถึงยังไม่ถึงเห็นช่อดอกนะ
ยังยังไม่ถึง ใช่
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงอันนี้คือผมถามกรณีให้น้ำไปเรื่อยๆก่อน
ค่ะ
เราเห็นเป็นดอก
ค่ะ
เสร็จปุ๊บ เราต้องดูแลเขาต่อไปยังไงฮะเราให้ปุ๋ยอินทรีย์ของที่อ๋อ
การให้น้ำแหละตอนเนี้ย
อันนี้คือสำคัญการให้น้ำ
ค่ะพอเห็นดอกปุ๊บเนี่ยเราก็จะทิ้งน้ำไปพักหนึ่ง
อ๋อเห็นดอก
พอดอกมันบานอ่ะเดี๋ยวมันจะโรยถ้าเราให้น้ำมันแฉะเกินไปมันก็จะร่วงหมด
อย่างปกติอย่างอย่างที่เจออย่างปกติให้น้ำเท่ายังไงครับที่ที่บอกว่าทุกวัน
ก็ พอเห็นพอเราเห็นดอกมันนะเราก็จะโชยนิดเดียวแค่เปิดแป๊บสองสามนาทีแล้วก็ปิดน้ำแล้วแหละ
อ๋อก็คือให้เขามีพอมีความชื้นพอ
เพราะว่า ใช่
อืม
อย่างนั้นแหละเพราะว่าเขาจะเป็นพืชที่ต้องการน้ำน้อยแหละ
แต่แต่ทุกวันใช่ไหม
ไม่ต้องทุกวันสองวันหรือว่าสามวันค่อยโชยทีนึง
เอาไม่ สองวันหนึ่งสามวันโชยทีหนึ่ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือสังเกตจากดิน
ใช่ความชุ่มของดินนี่แหละ
อืม